เมื่อไหร่มึงจะไปสักทีเนี่ย
คุยงานอยู่ไม่เห็นหรอวะ
กูนั่งมาห้านาทีแล้วเนี่ย
เออก็รอแป๊บนึงดิเนี่ยตอบงานคุยธุระอยู่เนี่ย ขับรถมาอันตราย
ตอบลูกค้าแรงหนาเนี่ยกูเห็นเดี๋ยวจอดตอบเดี๋ยวจอดตอบ
อ้าวมันเรื่องงานปะวะตัว
เมื่อไหร่มึงจะเลิกจับโทรศัพท์เวลาอยู่กับกูเนี่ยขับรถใครให้จับโทรศัพท์
ก็เรื่องงานไงเออเป็นไรปะเนี่ย
แล้วมึงร้อนตัวทำเหี้ยอะไรเนี่ย
บ้าวะ แล้วถามเจ้าโอ้
มึงมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะคุยแต่เรื่องงาน
ไหนกูขอดูดิคุยไม่จบสักที
ดูอะไร
เป็นเหี้ยอะไรคุยไม่จบ
มึงไม่ต้องดูหรอกกูก็บอกอยู่ว่าคุยแชทงานอยู่แต่เจ้านายกูน่ะลูกพี่กูน่ะ
ก็มึงแม่งแบบคุยไม่รู้เรื่องไงมึงเป็นคนพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องกูจะดู
เฮ้ย อย่าอย่าอย่า
แต่กูช่วยคุย
มึง หัดมีมารยาทบ้างนี่มันงานกู
มีมารยาทที่อะไรมารยาทผัวเมียมีมารยาทเหรอเอามา
แม่ง เอ้ย
ปิดอะไรกู
ไม่มีอะไรปิดหรอกนี่มันโทรศัพท์กูคุยเรื่องงานอยู่
กูบอกให้เอามา
เอ้ยแต่ว่า
อะไรปิดอยู่นั่น
แม่บอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอะไรนี่อะไร
อ่ะ
นี่ผู้หญิง มึงคุยใช้ราคา
ก็ในงานกลุ่มกูอ่ะ
ผู้หญิงแบบบอกคิดถึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงตบกูทำไมเนี่ยกูคุย
มึงทำกูเหรอ
ไอ้ ก็โทรศัพท์ของกูมันเรื่องส่วนตัวปะวะมึงแม่งไม่มีมารยาทเลย
ไอ้เหี้ยไอ้นี่มึงคุยกับผู้หญิงมึงนัดกับผู้หญิงเหรอ
นั่นอะไร
ทำไมมึงกะส่งกูเสร็จแล้วมึงกลับบ้านเลยเหรอ
เฮ้ยมึงมึงมาไร้สาระอะไรไป
มึงนอกใจกูเหรอ
กูนอกใจเลยมึง
ไอ้เหี้ยทำไมมึงคุยกับผู้หญิงวะ
มึงเจ็บไปแล้วมึงอย่ามาคิดไปเอง
ทำไมมึงทำงี้กับกูอะ
มึง กูทำอะไร ไอ้โทรศัพท์กูไม่ได้อย่ามายุ่ง
นอกใจกูอะ ไอ้เหี้ยมึงทำงี้กับกูไอ้มึงเลิกกูไปเลย
เรื่องอะไรมึงวะ แม่งมึงง่วงนอนมึงหิวข้าวมึงอย่ามาพานกู
ไอ้เหี้ย ทำไมมึงนอกใจกูอะกี่ครั้งแล้วกูขออ่านกูจะอ่านไอ้เหี้ย
ใครนอกใจมึง
มึงคุยออกมาตั้งแต่ตอนไหนอะ
แม่งต้องจับผิดกู
ไอ้นี่มันไม่ใช่อะมึงบอกคิดถึงเขาฝันดีอะแล้วมึงลบแชทข้างบนทำไม
กูไม่ได้ลบ มือกูไปโดนมือกูไปโดน
มึงลบอะ มึงลากกูไปเลยมึงลงจากรถกูไปเลยไอ้เหี้ย
ไอ้กูไม่ลงทำไมอันนี้มันรถกู
รถของกูเชื่อกู
แล้วเงินกูผ่อนทำไมกูทำงานกูผ่อนอะไร
เชื่อกูมึงออกไปเลยมึงนอกใจกูไอ้
ไปไปมึงอย่ามาไร้สาระที่มึงจะมึงจะลงก็ลงไปสัตว์กูไม่ลง
ไอ้ทำไมมึงนอกใจกูได้วะ
มานี่เดี๋ยวโทรศัพท์กูพัง วุ่นวายไปหมดอ่ะถ้ามึงไม่วุ่นวายไม่มาขอดูมันจะมีเรื่องไหม มึงอยู่เฉยๆเป็นป่ะ แม่ง
ทำไมมึงนอกใจกูได้อะ
แม่งตีอยู่ได้หนึ่งคอเสื้อกูแม่ง กูทำมั่งมึงไม่รู้สึกไงมึงไม่ต้องมาร้องไห้เลย เฮีย มัวจับผิดแม่งไล่ดูโทรศัพท์ อะไรก็ไม่รู้ เฮียมึงไปไหนก็ไปเลยปะ สัตว์ มึงไม่ต้องร้องไห้มึงไปก็ไปเลย แม่ง